คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมมี 2 หัวข้อใหญ่ๆครับ หัวข้อแรกนะครับ ตัวละครเฟสตัวต่อไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างยืนยันฟันธงได้แล้วนะว่ามันเป็นโกเทอร์นั่นเองครับ เพราะลีกล่าสุดที่ออกมาของ 7DS League นะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยครับ ฉลองครบ 40 ล้านดาวน์โหลดนะครับ แพ็กเกจที่จะขายในเกมตู้ festival ตู้ต่อไปนะ ก็สำหรับ g o t e r f a นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะว่ามันจะมี skill rank up การ์ดหรือเปล่านะครับ และถ้าเกิดมันมีนะครับ ผมว่ามันจะต้องไม่ใช่ skill rank up การ์ดแบบธรรมดานะ มันจะต้องมีความสามารถอื่นนะครับ ติดมาด้วยแน่นอนนะ หรือไม่เขาก็อาจจะเปลี่ยนสายนะครับ จากปกติโกเทอร์เนี่ยเอามาเล่น support ใช่ไหมคราวนี้อาจจะเป็นโกเทอร์เวอร์ชัน The Mage เต็มตัวก็เป็นไปได้นะครับ ข่าวสารแรกนะครับ จบไปครับ ข่าวสารต่อมาครับ อันนี้ผมบอกเลยนะ เด็ดกว่าเมื่อกี้อีกครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ อันนี้ข้อมูลจาก Official เลยนะ เขามีสารจากผู้พัฒนาเดือนกันยายนนะครับ มาถึงพวกเราแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าสารเดือนนี้เนี่ยมีอะไรสำคัญบ้างนะครับ ก็สำหรับสารเดือนกันยายนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเนื้อหาเน้นๆแน่น ๆ เลยนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอันเลยครับ สวัสดีครับผม PD ครูแห่ง The Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับ เผลอแป๊บเดียว 7 บาปเนี่ยก็อยู่กับอัศวินทั่วโลกมาเป็นระยะเวลา 564 วันแล้วนะครับ พวกเราจะขอแจ้งล่วงหน้าเกี่ยวกับสิ่งที่เราพิจารณาว่าจะต้องดำเนินการเพื่อให้สอดรับกับความคิดเห็นจากท่านอัศวิน เพื่อให้เกม 7 บาปได้อยู่เคียงข้างท่านอัศวินต่อไปในอนาคตได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเราได้เรียบเรียงจุดที่อาจจะสร้างความไม่สะดวกแก่ท่านอัศวินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และรายละเอียดของรางวัลสำหรับส่วนดังกล่าวไว้แล้ว อีกทั้งต้องขออภัยที่สร้างความรู้สึกสับสนให้แก่ท่านอัศวิน เนื่องจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเรา รวมถึงเนื้อหาที่อยากจะขอสอบถามความคิดเห็นจากท่านอัศวินด้วยครับ ก็อ่านจากบทนำตรงนี้นะครับ ผมว่าหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเพื่อนๆ หลาย ๆ คนถ้าเกิดติดตาม7บาปมาตลอดนะครับ น่าจะรู้นะว่าทางทีมงานเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่บ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ การลดระยะห่างของเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ จาก 4 สัปดาห์เหลือเพียงแค่ 2 สัปดาห์นะครับ เพื่อให้อัศวินทั่วโลกได้สนุกกับการ Update ล่าสุดโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับเกม 7 บาปนะครับต้องบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยถ้าใครที่เล่นมาตั้งแต่แรกนะ จะรู้ว่า เซิร์ฟ global เนี่ยทางทีมงานอ่ะเขาพยายามตาม catch up ให้ทันเซิร์ฟแม่อย่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ โดยการเร่ง patch นะพยายาม Update ตัวละครทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งมันก็มา peak ตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมานะว่าแบบทุกคนเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันมาถี่เกินไปนะครับ แล้วเพชรที่แจกเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอต่อการเปิดตู้ตัวละครที่ Update เข้ามาแบบรัวๆนะ ตรงนั้นเนี่ยผู้เล่นหลายคนนะครับก็ท้อเยอะนะแล้วแต่ตอนนั้นทีมงานเขาก็เหมือนรับทราบนะครับว่าทางเซิร์ฟ global เนี่ยมันเริ่มส่ออาการไม่ดีแล้ว เขาก็เลยปรับนะครับจากที่ Update ตัวละครทุกสัปดาห์ เปลี่ยนเป็น 2 สัปดาห์ Update 1 ครั้งแทนนะ เพื่อที่ให้ผู้เล่นทุกคนไม่ต้องรับภาระการเปิด Gacha ใหม่หนักจนเกินไปนะครับ แต่ว่ามาล่าสุดครับนี่ครับ เขาจั่วหัวมาเลยนะ คือเขาเนี่ยอยากจะให้เซิร์ฟเวอร์ global กับเซิร์ฟเวอร์แม่อย่างญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมันตามทันกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลที่เขาจะบอกเราก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมค่อยพูดความคิดเห็นของผมอีกทีหนึ่งนะ ระยะห่างระหว่างเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีนะครับจำนวน 9 เดือน ตอน 7 บาปเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อเดือนมีนา 2020 นะครับ ตอนนี้ได้ลดลงมาเหลือเพียง 1 เดือนเท่านั้นครับ พวกเราได้พยายามอย่างเต็มที่ในการปรับลดระยะห่าง เพื่อให้ผู้เล่นได้พบกับเหล่าอัศวิน และโหมดเกมใหม่ล่าสุดโดยเร็ว แต่ว่าเราก็ยังได้รับความเห็นจากท่านอัศวินจำนวนมากอย่างต่อเนื่องว่า อยากเล่นคอนเทนต์ล่าสุด อย่างกิจกรรมหรือบทใหม่ของ Ragnarok คอนเทนต์ใหม่ๆ เร็วขึ้นมากกว่านี้ ด้วยเหตุนี้นะครับทางทีมงานเนี่ยจึงทำการปรับให้เหมาะสมในแง่ขั้นตอนการพัฒนา และการแปลทั้งหมด 12 ภาษา ผ่านการเพิ่มศักยภาพและความพยายามอย่างมากร่วมกับผู้รับผิดชอบในแต่ละประเทศ เป็นผลให้หลังจากการ Update ใหม่ที่จะดำเนินการในวันที่ 23 กันยา เราจะปรับลดระยะห่างระหว่างเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเกาหลี ที่นำหน้าอยู่ 4 สัปดาห์ ให้เหลือเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น เพื่อให้อัศวินทุกท่านได้พบกับความสนุก และคอนเทนต์ใหม่ๆได้เร็วยิ่งขึ้น ทั้งนี้มันมีจุดที่ต้องใคร่ขอความเข้าใจจากท่านอัศวินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทางทีมงานเนี่ยได้แจ้งรอบ Update การเพิ่มอัศวินคนใหม่แล้ว ว่าจะดำเนินการทุก 2 สัปดาห์ เท่าที่จะเป็นไปได้ ก็สำหรับตรงนี้นะครับที่ทีมงานพูดถึงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมพูดไปนะว่ามันเกิดขึ้นช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับทว่าเนื่องจากข้อจำกัดในการพัฒนาทำให้ตลอดระยะเวลา 1 เดือนของเดือนตุลาคมนี้ เราจำเป็นจะต้องดำเนินการ Update ทุกสัปดาห์แตกต่างจากบิลที่นำหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอาจริงบิลอันนี้ มันคืออะไรในภาษาไทยครับ <laughs> เอาเป็นว่าตรงนี้ผมขอแปลแบบที่ผมเข้าใจนะ คือทีมงานเนี่ยเขาจะต้องทำการ Update แตกต่างจากเดิมนะครับ เพื่อนำเสนอเนื้อหาแบบเดียวกันในระยะเวลาใกล้เคียงกันนะครับ เราต้องขออภัยอัศวินทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ก่อให้เกิดความไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ไม่อาจจะปฏิบัติตามสิ่งที่แจ้งไว้ล่วงหน้าบางส่วนได้นะครับ ทางทีมงานนะครับเขาก็เลยเตรียมมอบของรางวัลแก่อัศวินเซิร์ฟเวอร์ global โดยจะเป็นตั๋วสุ่ม Update ใหม่นะครับที่จะดำเนินการในสัปดาห์แรก แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลาคม เพิ่มเติมอย่างละ 10 ใบนะ และเราจะขอแจ้งเกี่ยวกับกำหนดการที่เราเตรียมการให้ละเอียดขึ้นอีกนิดครับลำดับแรกในวันที่ 23 กันยานะครับเรื่องราวบทที่ 2 ของ Ragnarok จะมาพร้อมกับอัศวินอีก 2 คน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบุญฮิลนะครับกับน้อง DNA นะเวอร์ชัน Ragnarok ครับเนื่องจากเทศกาลชูซอกของเกาหลีนะครับเราจึงทำการ Update ในวันพฤหัสบดีแทนด้วยเหตุนี้อีก 12 วันให้หลังหรือว่าวันที่ 5 เดือนตุลาคมเราอัศวินหายนะคนใหม่นะครับจะเดินทางมาพบทุกท่านพร้อมเนื้อเรื่อง original ครับและในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลาคมที่เราจะมอบรางวัลรอบที่ 2 ให้กับท่านอัศวินนะครับเราขอแจ้งว่าเราจะ Update อัศวินคนใหม่ในรูปแบบสุ่ม Step Up เพื่อให้ทุกท่านได้สนุกกับเทศกาลอย่างเต็มที่และจะลดภาระของอัศวินให้ได้มากที่สุดโอเคครับเท่ากับว่าสัปดาห์ที่ 3 เนี่ยเราสบายไป1 week กันนะเพื่อนๆเพราะว่า Step Up นะครับถ้าเราเปิดจนครบการันตีเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้เพชรเพียงแค่ 242 เม็ดเท่านั้นนะถือว่าใช้น้อยโคตรๆครับอันนี้นะแต่เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูนะครับว่าอัศวินที่เขาพูดถึงที่เป็น Step Up เนี่ยจะเป็นตัวละครไหนนะครับนอกจากนี้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ที่จะมีการ Update อัศวินคนใหม่นะครับทีมงานเนี่ยเขาจะเตรียมการสุ่ม 110 ครั้งรูปแบบใหม่พร้อมกับรางวัลต่างๆให้เหมาะสมเพื่อตอบสนองต่อความคาดหวังของท่านอัศวินครับก็สำหรับเรื่องแรกนะครับจากที่ทีมงานเนี่ยเขาต้องการลดจาก 4 สัปดาห์เป็น 2 สัปดาห์นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เข้าใจทีมงานนะเพราะว่าเป้าหมายตั้งแต่แรกของเขานะครับผมว่าทีมงานเนี่ยเขาต้องการให้เซิร์ฟเวอร์ global กับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมันมาเท่ากันนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างทำได้ยากนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะทำเนี่ยเขาต้องทำการอัดเนื้อหานะครับคอนเทนต์ที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น Update เนี่ยมาอัดลงเซิร์ฟเวอร์ global ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะอัดมาเฉยๆก็ไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่าคอนเทนต์ที่ Update แต่ละครั้งนะครับมันมีอัศวินตัวใหม่ติดมาด้วยนะครับผมถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็ต้องการ catch up เซิร์ฟเวอร์แม่ให้ทันนะครับคือเวลาเห็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีมีของใหม่เนี่ยแต่ว่าทางเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยต้องมานั่งรออีก1เดือนเนี่ยเอาจริงผมก็รู้สึกแบบทำไมไม่ Update พร้อมกันไปเลยอะไรอย่างนั้นนะแต่ตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาก็เหมือนพยายามทำให้มัน ลดระยะเวลาให้มากที่สุดนะครับที่จะเป็น gap ห่างกันได้นะแล้วก็เขาก็ชดเชยเป็นพวกตั๋ว Gacha ให้เรานะครับตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยเพราะว่าเอาจริงนะครับสำหรับตู้ที่กำลังจะมาถึงนะของบรุนฮิล diane แล้วก็ eastin ที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นได้เข้าไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตู้พวกนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถข้ามได้เลยครับเก็บเพชรไปรอ festival ตัวต่อไปเพราะว่าตู้เหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นตู้ดักนะครับต่อมาข้อที่2นะครับการพิจารณาเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการสงครามสัตว์อสูรวัตถุศักดิ์สิทธิ์และแนวทางในอนาคตนะครับเราดีใจมากที่ท่านอัศวินให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามเกี่ยวกับสงครามสัตว์อสูรและวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดเผยผ่านสารจากผู้พัฒนาฉบับก่อนนะครับและได้รับรู้ว่าอัศวินจำนวนมากคาดหวังรวมถึงจับตาดู การดำเนินการของบิลที่นำหน้าอย่างใกล้ชิด สงครามสัตว์อสูรได้ดึงดูดความสนใจจากท่านอัศวินจำนวนมากในฐานะคอนเทนต์ PVE เชิงกลยุทธ์ที่ยากมากตามที่ได้กล่าวถึงเป็นครั้งแรกจากสายผู้พัฒนานะครับโดยความยากและการเคลียร์คอนเทนต์ดังกล่าวได้ยกระดับความท้าทายที่หลากหลายของท่านอัศวินทว่าเวลาเริ่มต้นจำหน่ายแพ็กเกจที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับที่เขานำหน้าอยู่เนี่ยและความเร็วในการ Update วัตถุศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติมนั้นทำให้เราได้รับความเห็นว่าเสียดายและผิดหวังแม้ว่าคอนเทนต์ดังกล่าวยังไม่ได้ทัน Update ในเซิร์ฟเวอร์ global เลยก็ตามนะครับก็สำหรับหัวข้อนี้นะครับคือมันจะมี ไอเทมเฉพาะตัวนะครับของแต่ละตัวละคร Update เข้ามาใน patch หน้านะครับและวัตถุดิบที่ไว้ใช้ทำนะครับคือมัน drop จากคอนเทนต์ที่แบบสงครามสัตว์อสูรคือมันยากมากครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตอนที่เบลมอส Update เข้าเซิร์ฟเรามานะครับที่ไว้ปลดเลเวล90เนี่ยตอนนั้นเนี่ยทีมงานเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาทิ้งช่วงนะครับให้คนเนี่ยฟาร์มของเบลมอสกันก่อนนะก่อนที่จะ Update 90 ตามมาทีหลังนะครับแล้วค่อยขายแพ็กเกจวัตถุดิบของเบลมอสนะครับแต่ไอคอนเทนต์ใหม่วัตถุศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะครับไอเทมเฉพาะตัวอันนี้เนี่ยทางทีมงานนะครับเขา Update มาพร้อมกับแพ็กเกจใหม่เลยครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะสร้างความแตกต่างระหว่างคนเติมกับคนไม่เติมเยอะมากๆเพื่อนๆเพราะว่าไอ้วัตถุดิบที่ไว้ใช้ craft วัตถุศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่เติมนะครับมันจะต้องใช้เวลาเก็บเป็นเดือนนะถึงจะได้1ชิ้นครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนนะครับผิดหวังมากๆกับการดำเนินงานของทาง Netmarble นะทีมงานเขาก็เลยบอกครับว่าตอนนี้เนี่ย คือเขารู้แล้วว่าคนในเซิร์ฟ global เนี่ยไม่โอเคนะครับกับการ Update แบบนี้นะทีมงานผู้พัฒนาเซิร์ฟเวอร์ global นะครับจึงอยากสอบถามความคิดเห็นของท่านอัศวินทุกคนนะครับนั่นก็คือเรื่องระยะเวลาจำหน่ายแพ็กเกจวัตถุศักดิ์สิทธิ์ครั้งแรกนะครับเพื่อให้อัศวินในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับได้สนุกกับการท้าทายสงครามสัตว์อสูรการ craft วัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่จะเพิ่มเข้ามาใน 23 ได้อย่างยั่งยืนยิ่งขึ้นนะครับหากท่านอัศวินส่วนใหญ่นะครับคิดว่าการจำหน่ายแพ็กเกจวัตถุศักดิ์สิทธิ์สงครามสัตว์อสูรจะมอบความรู้สึกบั่นทอนแด่ท่านอัศวินที่ต้องการตะลุยคอนเทนต์ระดับสูงและสร้างความเสียหายให้กับการพัฒนาในคอนเทนต์ระดับสูงทีมงานเขาจะขอพิจารณาเรื่องจำหน่ายแพ็กเกจวัตถุศักดิ์สิทธิ์สงครามสัตว์อสูรอีกครั้งครับก็สำหรับตรงนี้นะครับถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะให้ทีมงานนะครับเขาคิดคำนวณว่าไอ้วัตถุศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไอเทมเฉพาะตัวของตัวละครเนี่ยถ้าเราฟาร์มปกติแล้วเนี่ยได้ชิ้นแรกมันจะเสร็จในตอนสัปดาห์ไหนนะครับถ้ามัน1เดือนเสร็จเนี่ยผมว่าแพ็กเกจเนี่ยมันก็ควรเข้ามาหลัง 1 เดือนครับแล้วก็เรื่องที่2ครับทีมงานเขาบอกว่าได้ร่วมกันไตร่ตรองเกี่ยวกับความกังวลของท่านอัศวินนะครับเรื่องความเร็วในการเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์เราจะแจ้งรายละเอียดเรื่องเวลาในการเพิ่มตอนนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เพิ่มไปแล้วในเซิร์ฟเวอร์แม่เนี่ยจนถึงปัจจุบัน ทีมงานเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มในระยะเวลาที่เท่ากันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะแต่สำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นนะครับเขาจะพิจารณาเพื่อปรับระยะเวลาการเพิ่มอีกครั้งครับโดยเฉพาะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของอัศวิน Festival นะครับที่มีความสามารถเป็นเลิศในปัจจุบันเราจะทำการเพิ่มโดยเลื่อนลำดับไปไว้ท้ายๆครับนอกจากนี้นะครับเรากำลังมองหาแนวทางเพื่อให้อัศวินได้รับรางวัลจากสงครามสัตว์อสูรที่จะเป็นวัตถุดิบ craft วัตถุศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับรายละเอียดทีมงานจะขอแจ้งให้ทราบผ่านการ Update อีกครั้งในภายหลังนะครับก็สำหรับข้อ 2 ตรงนี้นะอันนี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่า คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเทียบจากเกมอื่นนะครับ อย่างเช่น Princess Connect ที่มันมีอาวุธเฉพาะตัวนะครับ มันมีดำเนินการมาก่อน 7 บาปเยอะนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่า Princess Connect เนี่ยผมว่าการจัดการเขาดีครับ คือเวลาเขา Update อาวุธเฉพาะของแต่ละตัวละครนะครับ เขาจะไล่ Update ตัวละครเก่าก่อนเพื่อนๆ ตัวละครที่มันตก meta ไปแล้วนะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เวลาที่เขา Update เนี่ย มันจะมีโอกาสนะครับที่ตัวละครเก่าๆเนี่ยจะได้มาโลดแล่นใน PVP หรือว่าได้ใช้ในคอนเทนต์ต่างๆ อีกครั้งนะครับ เพราะตอนนี้ทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย ถ้าดูจากตัวละครที่ Update เข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งป๋าเดอะวันนะครับ ทั้งบันเฟสเนี่ย อยู่ดีมันก็ได้รับอาวุธเฉพาะตัวเพิ่มเข้าไปอีกนะ แล้วยิ่งบันเฟสเนี่ยมันได้แบบครบทั้งตี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เธอร์ทวีโก้นะครับ โอ้โห ได้กันทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทีมงานเนี่ยเขาเรียงลำดับยังไงนะครับ เพราะถ้าเราลองมาคิดตาม logic นะครับ คือตัวละครที่มันเก่งอยู่แล้วเนี่ย เรายังไม่ต้องรีบให้มันเก่งยิ่งขึ้นก็ได้หรือเปล่า เราควรจะเอาตัวละครที่มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ มา Update ให้มันเก่งก่อนนะ แล้วก็ตัวละครที่มันเก่งอยู่แล้วเนี่ย มันก็ค่อย Update ตอนหลังได้นะครับ ต่อมาครับเรื่องที่ 3 นะครับ การทบทวนและสำนึกผิดเกี่ยวกับ Festival ครบ 1.5 ปี Global นะครับ Festival ครบ 1.5 ปี Global ในครั้งนี้นะครับ ทีมงานเนี่ยได้เตรียมการไว้ในคอนเซปต์ที่จะ Update อัศวิน Festival แห่งแสงแล้วก็ความมืดในสัปดาห์ที่ 1 กับสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ต่างจากอัศวิน Festival ที่ผ่านๆมาทว่ารูปแบบดังกล่าวไม่สามารถดึงดูดท่านอัศวินได้ แต่กลับกลายเป็นเพิ่มภาระและสร้างความผิดหวังเกี่ยวกับเกม ให้ท่านอัศวินแทน ซึ่งผิดจากที่เราคาดการเอาไว้ พวกเราต้องขออภัยในการพิจารณาที่บกพร่องครั้งนี้ และในอนาคตเราจะไม่ดำเนินการเพิ่มอัศวิน Festival อย่างต่อเนื่อง ในสัปดาห์ที่ 1 แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 ในรูปแบบเดียวกับ Festival สงครามศักดิ์สิทธิ์ครบรอบ 1.5 ปีอีกครับ โอเคครับ ก็สำหรับต่อไปนี้นะครับ อนาคตเนี่ยมันจะไม่มี Festival ชนกัน 2 ตู้ติดแล้วนะเพื่อนๆ เอาจริงผมก็ไม่รู้นะครับว่าทีมงานเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะ เอา Festival 2ตัวนะแยกกันคนละตู้แล้วก็มาติดกัน 2 ตู้นะ คือถ้าเกิดตัว Festival เนี่ยมันอยู่รวมกันในตู้เดียวทั้ง 2 ตัวเนี่ย ผมว่ายังดีกว่านี้นะครับ ไม่ใช่แบบเอามาแยก 2 ตู้แล้วให้คนต้องไปเปิดการันตี 2 รอบนะ แล้วไอ้การันตีตู้เฟสเนี่ยมันใช้ถึง 900 เพชรนะครับ คือใช้โคตรโคตรเยอะด้วย ข้อต่อมาข้อที่ 4 ครับ ขอความกรุณาตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่เป็นทางการนะครับ คือมีอัศวินจำนวนมากนะครับ รวมไปถึงยูทูบเบอร์นะ โดยเฉพาะยูทูบเบอร์เลยแหละ พูดถึงเกี่ยวกับ rerun collabo ต่างๆนะครับ รวมไปถึงข้อมูลหลุดต่างๆนะครับ ที่มันจะส่งผลต่อเกมในอนาคตนะสำหรับตรงนี้เนี่ย ถ้าให้พูดตรงๆนะครับ ข้อมูลหลุดเนี่ยมันไม่ดีกับเกมแนว Gacha อยู่แล้วนะ ก็ดูจากเกนชินเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ คือข้อมูลเนี่ยมันหลุดมาแบบเยอะมากๆนะ หลุดมาโคตรโคตรเยอะ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นหลายคนนะครับ สามารถคาดการณ์ได้นะครับตัวละครตัวไหนที่เราควรจะเปิดหรือว่าตัวละครตัวไหนที่เราควรจะข้ามนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยทางเกมเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะครับเขาสูญเสียรายได้ถือว่าเยอะมากๆนะ ทีมงานเขาก็บอกว่าเขาจะพยายามสื่อสารกับท่านอัศวินให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารล่าสุดให้ทุกท่านทราบได้มากที่สุดนะครับ รบกวนให้ทุกคนอดใจรอแล้วก็ขอความร่วมมืองดเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นทางการนะครับ ต่อมาข้อที่ 5 ครับ แจ้งเกี่ยวกับแนวทาง Update ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับลำดับแรกนะครับ เราทราบถึงความกังวลของท่านอัศวินเกี่ยวกับการปลุกพลังแฝง 6 ดาวที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นอย่างดี มีคำติติงจำนวนมากว่าการมอบไอเทมสำหรับเข้า dungeon ที่เคยได้เหรียญปลุกพลังแฝงในระยะเวลาที่กำหนดถูกเปลี่ยนเป็นการมอบสลับกับไอเทมที่ไว้สำหรับเข้าถ้ำฝึกตนนั้นกลับกลายเป็นการเพิ่มภาระต่อการขยายขั้นปลุกพลังแฝงที่ต้องใช้เหรียญปลุกพลังแฝงมากกว่าเดิม ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นการพิจารณาที่ผิดพลาดของทีมงาน ที่เปลี่ยนวิธีการดำเนินการ เพื่อปรับ balance ในการรับไอเทมพัฒนาอุปกรณ์จากถ้ำฝึกตนและไอเทมพัฒนาอัศวินจาก dungeon กิจกรรม โดยเราไม่ทันได้คิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนถึงสถานการณ์ที่ท่านอัศวินรู้สึกจากการเล่นเกมจริง สำหรับการขยายช่องทางการรับเหรียญปลุกพลังแฝงนั้น เราจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรม และการปรับปรุงคอนเทนต์ตามที่ได้แจ้งผ่านสารผู้พัฒนาไปก่อนหน้านี้ รวมถึงจะมอบทั้งไอเทมถ้ำฝึกตน และไอเทมเข้า dungeon กิจกรรม ในการปิดปรับปรุงระบบช่วงระยะเวลา festival ที่ใกล้เข้ามา เพื่อให้ทุกท่านได้รับเหรียญปลุกพลังแฝงอย่างเพียงพอครับ อีกทั้งเมื่อมีการ Update ปลุกพลังแฝง 6 ดาว ทีมงานนะครับเขาจะเพิ่มปริมาณเหรียญปลุกพลังแฝงที่จะมอบให้กับอัศวินทุกท่าน จากเดิม 100 เหรียญกลายเป็น 130 เหรียญครับ ก็สำหรับปลุกพลังแฝง 6 ดาวนะครับ ผมบอกเลยว่ามันใช้เหรียญโคตรโคตรเยอะเพื่อนๆ คือไอเหรียญ100ชิ้นเนี่ย เอาจริงมันเพิ่มไม่ได้เยอะหรอกครับ แล้วก็ถึงแม้จะให้เพิ่มเป็น 130 นะ มันก็อัพได้ไม่เยอะอยู่ดีครับ เพราะว่าตัวละครตอนนี้นะครับ มันเยอะมากๆนะสำหรับเกม 7 บาป แต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่ทีมงานเขาเพิ่มให้นะครับ มันก็ดีกว่าไม่เพิ่มนะ คือ 130 เนี่ยยังไงมันก็ดีกว่า 100 ครับ นอกจากนี้นะครับ เรากำลังตรวจสอบเนื้อหาต่างๆ ที่จะสร้างความสนุกในการพัฒนาอัศวิน และบัญชีผู้เล่นได้มากยิ่งขึ้น ต้องขออภัยที่เรายังไม่สามารถแจ้งรายละเอียดกำหนดการได้ แต่เรากำลังเตรียมระบบพัฒนาเลเวลบัญชี และระบบพัฒนาใหม่กันอยู่ครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆ เราจะขออธิบายให้ทราบผ่านสารผู้พัฒนาฉบับถัดไป อีกทั้งเรากำลังทุ่มเทเพื่อเพิ่มประโยชน์ให้กับผู้เล่น ผ่านการเล่นเกมและความสนุกที่หลากหลายยิ่งขึ้น เกี่ยวกับสงครามบอสกลุ่มอัศวิน รวมถึงศึกชิงชัยอัศวินสามัญและชั้นสูง ฝากอัศวินทุกท่านติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข่าวสารที่ Update เข้ามาในวันนี้นะสำหรับสารจากผู้พัฒนาเดือนนี้ครับข้อมูลค่อนข้างอัดแน่นนะแล้วก็ข้อมูลสำคัญสำคัญค่อนข้างเยอะนะทำให้เราเห็นถึงความตั้งใจของทีมงาน Netmarble นะครับที่มีต่อเกม 7 บาป Server Global นะเพราะเขาเนี่ยเห็นนะครับว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟแม่มันมีปัญหายังไง แล้วก็เสียงเรียกร้องของผู้เล่นเซิร์ฟ Global เนี่ยมันเป็นไปในแนวทางไหนนะครับอันไหนที่ไม่ดีเนี่ย เหมือนเขาจะรู้ทั้งหมดนะแล้วก็พยายามจะทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าบางอย่างนะครับที่ผ่านมามันก็มีหลายอันนะที่เขาแบบตัดสินใจผิดพลาดนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะที่เขาตัดสินใจผิดพลาดนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังดีนะครับที่เขารู้สึกตัวนะแล้วก็ขอโทษผู้เล่นนะครับ รวมไปถึงพยายามชดเชยในส่วนที่เขาทำพลาดไปนะ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับเกมอื่นนะครับ ผมบอกเลยนะ หาได้ยากมากๆครับที่ทีมงานผู้พัฒนาเนี่ยจะสนใจผู้เล่นมากขนาดนี้นะครับ ขนาดเซิร์ฟเวอร์แม่อย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยเขายังดูแลไม่เท่าเซิร์ฟ global ของเราเลยผมว่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ในการสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับสารจากผู้พัฒนาฉบับนี้นะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ